ไป กราบสวัสดีครับทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง SOUKChannel นะครับ วันนี้เราจะไป
ทะเล
เล่นน้ำทะเลกัน
ตามมา
ไปเลยปะ
ไม่มาท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชมไปเล่นน้ำทะเลกัน ไป
ถอดเสื้อก่อน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวถือเสื้อให้มา
เสื้อ
ไป
เสื้อ
ถือเสื้อ ครับไปเลยถือไปเลย
ออกมาด้วย
เอาไปด้วย
เสื้อแล้ว
นี่ตาเอาไปปูนั่งครับ
อันนี้ฝา
ไฟไฟมันติดไฟมันติดป่ะ ยูไฟมันติดป่ะ เออ ไป
ถ้ามันไม่
ถ้ามันไม่ติดก็คือไฟไม่เปิด นี่เราเอ่อมาเล่น
มันติดติดเปิด
น้ำทะเล ที่บางแสนนะครับ อันนี้ก็ทางคนเดิน อือหือ แบบ นี่นี่ครับทะเล เนี่ยมากับพี่ก็พี่ก็ถอดเสื้อผ้าจะไปเล่นน้ำแล้วเนี่ย เราไม่ได้ถอดเลย จะมีโอ้คนมาเล่นเยอะนะครับทุกคน น้ำทะเล เขามาเล่นเยอะอยู่นะ ช่วงน้ำขึ้นด้วย ไปมืดหน่อยมืดหน่อย ไอ้น้ำทะเลนะนี่ ว้าวนี่โน่นโน่น นั่งนี่แด้จะได้มันดี เออ เออนี่ น้ำทะเลครับ น้ำทะเลคนเยอะเลย นี่มันเรียบมันทรายเกยทรายลงอะ อือหือนั่งละกูละ
อะไร
เดินไปเล่นนะน้ำทะเลครับ ทะเลโคตรสวย อันนี้จะเป็นบรรยากาศน้ำทะเล เราไม่ได้เอาเสื้อผ้ามานะไปเรียนของเขาอะ เราจะพาเดินไป ตรงทางเดินเขาก่อน นะ โคตรสวยเลย มา ออกกำลังกายก็ได้แถวนี้ จะวิ่งไปนู่นเดินเดินเดินไป เราจะเดินไปนู่นละ ก็คือเป็นวันธรรมดา แบบ วันธรรมดาก็คือคนจะไม่มีเยอะนะคนจะไม่เยอะช่วงเนี้ย แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคนจะเยอะ ช่วงนี้มีแต่เด็กๆมาเล่นกัน แบบ จะมีคนเล่น แบบนี้คนเล่นเยอะนะ แบบอือหือ เฮ้ยสาว สาวเยอะสาวเยอะ มันสวยมันจะมีตรงเนี้ยตรงเนี้ย เยอะครับ เขาเรียกเขาเล่นกัน ถ้า ถ้าแบบว่ามันวันธรรมดาอันนี้ มันจะค่อยไม่มีคนถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะเยอะ บรรยากาศดีมากเลยแต่วันนี้ไม่มีลมนะ แต่วันนี้ไม่มีลมที่บางแสน ไม่มีลม ลมไม่ค่อยมี แต่คนจะไม่ค่อยอันนี้ โอ้โหมีโซนห้านะ เราจะพาไปเดินคนเล่นน้ำทะเลกันนะ ว่า แล้วก็มีคนมานั่งเล่นนั่งอะไรเงี้ยเป็นวันพักผ่อนเนาะ ก็คือ จะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวของชลบุรีนะครับ ก็คือแบบ มานั่งพักผ่อนมานี่กันนะเป็นวันก็คือแบบ เป็นวันพักผ่อนอันนี้ว่าเป็นแบบว่าบรรยากาศดี พัทยา ก็เหมือนแบบ ที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับก็คือบางแสน บางแสนถ้าเป็นพัทยาก็ คนเยอะ แล้วก็คนจะเยอะอยู่ครับมาเล่นกัน แต่ถ้าเดินไปนู่นน่ะคนจะเยอะนู่น เขาเดินไปนู่นคนเขาเดินไปนู่นคนจะเยอะนะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาวันนี้คนไม่ค่อยเยอะแต่ว่าคน เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวัน เป็นวันหยุดงานวันนี้คนจะเยอะ นะครับคนไม่ค่อยมีนะ เวลาประมาณสองทุ่ม คนจะไม่ค่อยเยอะ ปกติก็สองทุ่มเนี่ยคนจะเยอะมากเลยนะ ก็จะมีคนมาเล่นกันแถวนี้ แต่ต้นมะพร้าวนี่โคตรสวยเลยเขาปลูกเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดิน ริมทะเลนะครับเราจะเดินพาเดินเต็มทรายไป ไป จะมีคนมานั่งแบบนี้ แบบเขามานั่งเล่นกัน มีแต่เด็กๆเล่นนะ อ๋อเต้นนะเต้นเต้น แต่คนไม่ค่อยเล่นกันนะแบบเออเล่น เขาก็มานั่งเล่นกันอันนี้เนาะ คนก็เยอะอยู่นะแต่ว่าไม่มีคนก็คนก็เยอะอยู่นะ คนก็เยอะอยู่ เนี่ย ผู้ใหญ่ เดินยากที่หายทราย ไป ต่อ <laughs> ทรายเยอะเลยไม่ไหวทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวไป ไปเล่นเดินไปกับรถ นี่ ทะเล ทะเลสวยมาก ไป เดินไปหาพี่ๆเขา นี่ ลมแรงซะด้วยฮะ เริ่มลมเริ่มมาแล้ว ลมเริ่มมาแล้วลม ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย อยากให้ถ่ายอะไรก็บอกคอมเมนต์มานะครับทุกคนจะไปถ่ายให้ สถานที่ต่างๆเนาะ อันเนี้ย ดูโคตรสวยเลยเห็นไหม ข้างหลังอะ หน้ามาเดินเล่นเลย วิวก็สวย แบบ คนที่เที่ยวกันเยอะนะ แบบ มีเด็กมีเล่นเด็กก็มาเที่ยวกัน จะให้หันกล้องหน้าไปให้ดูนะครับ ดูดิ ถนนเขาสะอาด ไม่เหมือนบ้านเราเนาะฝั่งลาวบ้านเรา แบบ ที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนตอนเย็นๆนี้ก็ไม่มีมีแต่ขยะ ผมไม่ได้ว่าบ้านผมนะ ว่าบ้านเขามันดีอะ ดูกลับเก็บเก็บกลับเขามันดีหมด เอาเลยละ เดี๋ยวแล้วครับทุกคนเลยละ ไป เลยละ นี่สาวยกเก้าอี้กลับละ เนี่ย เห็นไหม โอ้โห ว้ายอ่ะ เออ เฮ้ย <laughs> เออ พอดูก็ถ่ายรูปกันนะ เฮ้ยนี่ ตีลังกาดิ วิวตีลังกาดิ ลองตีลังกาดิ เออคนเยอะมากเลยครับ คนมาเล่นน้ำกัน แล้วนี่มันจะอยู่โซนมันจะเลยแบบแท่งมานิดหนึ่ง ก็คือ อำเภอคนเยอะเลย โคตรเยอะเลย บิวน้ำลึกไปบิว น้ำลึกไหม เอ้ยเอาเอาเอา เอาเล่นน้ำทะเลกันเอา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  เอา น้ำแรงเนี่ย อย่าวิ่งนะวิ่งอย่าวิ่งนะ เดี๋ยวโดนหอยเดี๋ยวโดนหอยตำเอา โอ้โห คนจะเยอะมากเลยนะผม คนเยอะมากเลย คนจะเยอะมากเลย ไปดูพี่ครับพี่เขานั่งอยู่นะ นี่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  แบ๊ ไม่ใส่แว่นจนลืมพี่เขาแล้วน่ะ ว้าวสาว สาวสาว ทะเล ทะเล โอ้โห ว้าวเนี่ย ทราย เต็มเลย ลมเริ่มแรงแล้วน้ำเริ่มแดงแล้ว ตอนมาเขาบอกค่ำน้ำยังไม่อันนี้เลย น้ำเริ่มมา เริ่มคลื่นมีคลื่นแล้ว ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย